เด้พอดีมาฮอดนี้ พอดีชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเนาะแต่ว่ายังบ่ทันฮอดเทื่อ ว่าแวะมาซื้อขนมจอกนมจืดแล้วก็มาแวะซื้อน้ำเติมน้ำมันฮอด ว่าย่างไปต่อใกล้สิฮอดแล้วอีกนิดนึงก็ฮอด เป็นหลังคาเรือนแล้วอยู่ฝั่งนั้น ลองไปเบิ่ง ในปุ่มยังไว้คือยังบ่ทันออกจากเม็ด
<laughs>
พอดีชั่วโมงหนึ่งมาฮอดนี้
เห็นหอมข้างหน้าดิหอมข้างหน้าอีก
เอ้ยหอมข้างหน้านี่ มาย่างจับจำเฮือนเลยแบบนี้ จักนาทีแล้ว
ห้าสิบเอ็ดวิ
ชั่วโมงไฟเนาะ
พอดีชั่วโมงหนึ่ง
เอ๊ะก็สิฮอดแล้วเด้หอมเขาหอมซีนี่เด้
หอมต่อหน้าวัด
หอมตนาวัดอาพุนนี่แต่ว่านี่บ่แม่นวัดเฮาเฮือ บ่แม่นวัดญาเฮือ นี่ลงไปนี้ นี่เด้อนี่เด้อหอมเขาเด้อ เด้ลงไปนี้ไปจุดนี้แล้วก็งอกบัดนึงเลยกะ ฮอดแล้ว เขาสิเก่งคือแม่ปุงบ่ ใช้เวลาย่างอยู่ชั่วโมงไป ได้ย่างฮอดเฮือนเขาได้ยินเขาเศร้าเลย
<laughs>
โอ้มาอันนี้เนาะ กับตำบักหุ่ง ฮอดบ้านใหญ่แล้วเด้เฮือนอยู่หันเด้มันใช้โซลาร์เซลล์ มามามา เขาสิมีคนอยู่เฮือนบ่ แล้วเขาสิเฮ็ดหยังมาลุ้น
เฮามาเซอร์ไพรส์ เสียงมินให้
พอดี พอดีเจอหาเขา เว้ยวิน มาฮอดแล้วฮอดแล้ว
อาจารย์อยู่ใส่
ตอนตอนนี้จักโมง แปดโมงฮอดได้
บ่ฮู้
แปดโมงสิบห้าบ่ ชั่วโมง
กินน้ำเย็นจะใส่
ชั่วโมงครึ่ง
สาว
แปดโมงสามสิบห้า
เออ
ชั่วโมงครึ่ง
อืม ยังอยู่บ้าน
จ้า
อยู่อยู่เพียง รอดได้แล้วมาต่อ
แล้วยังมาเนี่ย
กี่เครื่องอยู่มา กี่เครื่องสองเพชรใช่ไหม
ว่ายังอ่ะ
เอากระแทะ
จะเสื้อยังอ่ะ